เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน รัตนา จันทสด จากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC นำเสนองานวิจัยในหัวข้อ การประเมินสมรรถนะการวิจัยในชั้นเรียนของครู วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู โดยใช้กระบวนการวิจัยเป็นแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู การทำวิจัยในชั้นเรียนเป็นกระบวนการที่ครูใช้เป็นแนวทาง และใช้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในการเรียนการสอน ซึ่งครูส่วนใหญ่ยังคงไม่มีความรู้ความเข้าใจในการทำวิจัย และคิดว่าการทำวิจัยเป็นเรื่องยาก จึงทำการวิจัยแบบแยกส่วน เก็บข้อมูลการวิจัยเป็นโครงการแบบเฉพาะกิจ และยังคงมีการเผยแพร่การผลการวิจัยน้อย วัตถุประสงค์การวิจัย เพื่อประเมินสมรรถนะการวิจัยในชั้นเรียนของครู วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรอบแนวคิดการวิจัย ตัวแปรต้น คือ การประเมินสภาพสมรรถนะการวิจัยในชั้นเรียนของครู เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ตัวแปรตาม คือ สมรรถนะการวิจัยของครู สาม องค์ประกอบ ได้แก่ ด้านความรู้ความเข้าใจการวิจัย ด้านทักษะการวิจัย และเจตคติที่ดีต่อการวิจัย ประชากร ได้แก่ ครูในวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบ คน กลุ่มตัวอย่าง ได้แก่ ครูในวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี จำนวน ห้าสิบเก้า คน โดยอาศัยตารางกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างของ เคลซี่ แอนด์ มอร์แกน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย ได้แก่ แบบสอบถามที่มีลักษณะเป็นแบบมาตราส่วนประมาณค่า ห้า ระดับ เก็บรวบรวมข้อมูลโดยจัดทำแบบสอบถามในรูปแบบออนไลน์โดยใช้ Google Form จากนั้นเก็บข้อมูลของผู้ตอบแบบสอบถาม โดยทำการกระจายแบบสอบถามออนไลน์ไปยังกลุ่มสังคมออนไลน์ของผู้ตอบแบบสอบถาม ได้แก่ ไลน์กรุ๊ป และอีเมล นำผลที่ได้มาพิจารณาความสมบูรณ์ของคำตอบ นำแบบสอบถามที่ได้จากการรวบรวมข้อมูลที่สมบูรณ์มาดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลต่อไป ผลการวิเคราะห์พบว่า สมรรถนะการวิจัยของครูวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC ในภาพรวมอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดสองหก เมื่อพิจารณารายด้าน พบว่าด้านเจตคติที่ดีต่อการวิจัยในชั้นเรียนมีค่าเป็น มีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดสามหนึ่ง รองลงมาได้แก่ด้านทักษะการวิจัยในชั้นเรียนมีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดสองเก้า และด้านความรู้ความเข้าใจการวิจัยในชั้นเรียนมีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดหนึ่งแปด เมื่อพิจารณาด้านความรู้ความเข้าใจในการในการวิจัยในชั้นเรียนในภาพรวมอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดหนึ่งแปด เมื่อพิจารณารายข้อพบว่าครูเข้าใจการกำหนดปัญหาการวิจัย การสรุปผลการวิจัย การเขียนรายงานการวิจัย และวิธีการแปลผลการวิเคราะห์ข้อมูล มีค่าเฉลี่ยมากที่สุดเท่ากับ สี่จุดสามสอง รองลงมาได้แก่ครูเข้าใจการกำหนดวัตถุประสงค์การวิจัย การกำหนดสมมติฐาน การกำหนดขอบเขต วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล และวิธีการประเมิน และเลือกสารสนเทศมาประกอบการวิจัยได้เหมาะสม มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสามหนึ่ง ด้านทักษะการวิจัยในชั้นเรียนในภาพรวมอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดสองเก้า เมื่อพิจารณารายข้อพบว่าครูสามารถสื่อสารกับผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม ครูสามารถปรับตัวเข้ากับผู้เรียนเพื่อเก็บข้อมูลได้อย่างเหมาะสม มีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดสามหนึ่ง รองลงมาได้แก่ ครูสามารถวางแผนได้อย่างเป็นขั้นตอนและทำงานวิจัยอย่างเป็นระบบ มีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดสามสอง และที่น้อยที่สุดได้แก่ครูสามารถเขียนรายงานการวิจัยเป็นลายลักษณ์อักษรให้ผู้อื่นอ่านเข้าใจได้ มีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดสองสี่ ด้านเจตคติที่ดีต่อการวิจัยในชั้นเรียนในภาพรวมอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดสามหนึ่ง เมื่อพิจารณารายข้อพบว่าครูใจกว้างยอมรับความคิดเห็นคำวิจารณ์และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนครู มีค่ามากที่สุด มีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดสามเจ็ด รองลงมาได้แก่ครูมีความสนใจอยากรู้อยากเห็นอยากเรียนรู้สิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลา เพื่อนำมาพัฒนาผู้เรียนมีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดสามหก และที่น้อยที่สุดได้แก่ครูกล้าตัดสินใจจากการประเมินข้อมูล เพื่อค้นหาวิธีแก้ปัญหา มีค่าเฉลี่ยเป็น สี่จุดสองศูนย์ สรุปผลการวิจัย สมรรถนะการวิจัยของครูวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี SBAC ในภาพรวมอยู่ในระดับมาก การพัฒนาต่อยอด จากผลการประเมินสมรรถนะทำให้ได้แนวทางในการวางแผนพัฒนาครูที่ตรงกับความต้องการของครูอย่างแท้จริง ข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้ สถานศึกษาควรมีการพัฒนาครูแกนนำที่มีความเชี่ยวชาญด้านการวิจัยในชั้นเรียน สถานศึกษาควรจัดกิจกรรมเผยแพร่การวิจัยในแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น ในวารสาร การประชุมวิชาการ ข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไป ควรมีการพัฒนาครูในการทำวิจัยในชั้นเรียน โดยการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ และการกำกับนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณค่ะ